ดูครับ เมื่อกี้ที่ลงไปมาดูใหม่ ออกหรือไม่ออก ต้องดูครับ อันนี้ต่อแล้วนะ ต่อแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ลองขันดู ตัวนี้ออกนะครับ หลายคนอาจจะมีหลายวิธีนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นน็อตสนิม เกี่ยวติดออกมาเลย นี่ไม่ออกอีก ขาดอีกทีนึง ต้องต่อใหม่ โอเค เดี๋ยวไปเติมอีกทีนึง นะครับ เติมมาแล้ว ยกเข้ายกออกก่อนนะเดี๋ยวขาดอีก เติมมาเมื่อกี้ เกือบไม่ขึ้น นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ สองตัว ออกไปแล้ว เดี๋ยวทำความสะอาด นี่ครับความเดิมบางทีมันใช้ได้อยู่ก็ ต้องซ่อมเอา มีที่ซ่อมขายอยู่ ง่ายๆก็เปลี่ยน ไม่เสียเวลา ของเดิมก็ คู่ตัวมาก็ดี เกี่ยวมันดี เนี่ย เกี่ยวไม่เสียนะ ข้างในก็ทำความสะอาดใหม่จะได้เหมือนเดิมครับ โอเค ขอบคุณมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กันได้มีสาระอะไร ขอบคุณครับ